เขาก็มาเก็บของออกจากห้องนะคะ ออกจากที่บ้านจากครอบครัวเพื่อที่ไปอยู่กับแม่ก่อน รอให้ผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้วเขาจะไปเช่าห้อง แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน
โอ้ เขาไปสุดมากจริงๆ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
เราอยู่กันเป็นครอบครัวมาประมาณ17 ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะนานเชียว
แล้วทีนี้มีลูกด้วยกัน2 คน ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็มีปัญหาระหองระแหงเรื่องผู้หญิงบ่อย แต่เขาไม่เคยที่จะไปมีเป็นตัวเป็นตนเหมือนครั้งนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีวอกแวก มีนอกใจ มีจับได้ แต่เขาก็ไม่เคยไปอย่างแบบไปสุดใช่ไหมคะ ก็คือยังอยู่กับครอบครัว
ใช่ค่ะ แต่ครั้งนี้คือเราไปแล้วเราตามเจอ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราเกิดด้วยความอารมณ์ที่เรานั่งดูเขาสองคนกินเที่ยวด้วยกันแบบสนิทสนมมีการสัมผัสร่างกายกันแบบ เกินแค่คน มีความสัมพันธ์กันปกติอะ
อืมๆค่ะๆ
เราก็นั่งดูอยู่นาน ไปกับเพื่อนนะคะ เพื่อนก็บอกว่าให้ใจเย็นก่อน ให้ใจเย็นก่อน รอดูก่อนว่าเขาไปถึงไหนกัน รอให้เขาออกไปแล้วเราตามไปดู
ค่ะ
เราก็เลยเดินเลี่ยงแอบแอบแอบไปเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้เขาอาจจะเห็น
อืม
พอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้แล้วว่า เราตามมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผู้ชายก็เดินเลี่ยงที่จะไปหลบในห้องน้ำผู้หญิงก็เดินเลี่ยงที่จะออกไปข้างนอก แล้วตอนนั้นเราออกมาจากห้องน้ำแล้วเพื่อนบอกว่าพี่น่าจะรู้ตัวแล้วอะเพราะว่าหนูได้ยินเสียงเขาถามกาดบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นใช่แฟนผมไหมใช่คนนี้ไหมอะไรไอเราก็พอรู้แล้วเราก็เดินไปไม่เจอยืนรอนะห้องน้ำผู้ชายก็ไม่เจอเราก็เลยตัดสินใจใส่ออกด้านหลังแหละเราก็เลยเดินออกไปข้างนอกแล้วแต่ก็เจอเฉพาะกลุ่มผู้หญิงที่เขาไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จอดลงถามแล้วทีนี้ด้วยความที่เรามีแรงกระตุ้นเราก็เกิด
ค่ะ
ขาดสติยั้งคิดไปด้วยการลงไม้ลงมือ
อื
กับผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
ม
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้พอเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาสุดท้ายกลับมาที่บ้านคือเคลียร์แฟนไม่พูดอะไรค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ไปห้ามอะไรนะคะเขาแอบอยู่ของเขา
อืม
เขาไม่ได้ออกมาห้ามหรืออะไรเลยแต่เขาเลือกที่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่วันนั้นไปนอนเฝ้ากันไปนอนดูแลกันตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงาน ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณ3
ค่ะ
วันเขาก็มาเก็บของออกจากห้องนะคะออกจากที่บ้านจากครอบครัวเพื่อที่ไปอยู่กับแม่ก่อนรอให้ผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้วเขาจะไปเช่าห้องแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันคือมันไม่มีสัญญาณที่ว่าอะไรเลยแล้วหนูก็ไปตามที่บ้านแม่ไปด้วยอารมณ์ดีๆแบบพยายามปรับความเข้าใจคุยกันฉันให้โอกาสเธอนะเธออย่าทำแบบนี้เขาพูดกลับมาว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วฉันต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอเลิกยุ่งกับชีวิตฉันได้แล้วก็มีการแบบว่า
ค่ะ
เหมือนหนูพยายามจับมือเขาใกล้หนูเขาผลักหนูออกแบบกระเด็นนะคะทีนี้ก็เป็นวันเกิดหนูด้วยนะคะวันนั้นแล้วทีนี้หนูก็เลยกลับมาห้องกลับมานอนร้องไห้
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยถามลูกว่าพ่อเข้าห้องไหม อ๋อพ่อเข้ามาแล้วพ่อก็มาบอกหนูบอกว่าเดี๋ยวพ่อกลับมาหานะลูกแล้วพ่อก็ออกไปเลยปรากฏว่าเขาก็ไปขนของย้ายกันแล้วผู้หญิงคนนั้นก็กลับมาตอนเย็น
ค่ะ
เขาก็อยู่ด้วยกันนับตั้งแต่วันนั้นจน วันนี้ค่ะแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาได้เข้ามาที่บ้านเพราะว่าลูกขอร้องให้เขาเข้ามาหาเพราะว่าเขาไม่เคยเข้ามาเจอลูกเลยตั้งแต่วันที่เขาไปพอเขาเข้ามาเขาซื้ออาหารมาอะไรเงี้ยแล้วก็แกะกับข้าวอาหารอะไรใส่จานให้เขากินหนูก็เลยบอกว่าพี่มันก็มานั่งกินกับลูกสิเพราะว่าไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานแล้วนะอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เขานั่งกินคำประโยคแรกที่เขาพูดมาเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวฉันก็กลับเองนั่นแหละหนูก็เลยถามว่าแล้วเป็นไงบ้างก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วอยู่กันดีหรือเปล่าล่ะเขาก็บอกว่าก็ดีสิถ้าไม่ดีแล้วไปทำไมแต่เขาก็บอกลูกแชทลูกบอกลูกว่ารอพ่อหน่อยนะรอเดี๋ยวพ่อจะกลับไปแก้ปัญหาเองแต่ไม่รู้ว่าประโยคที่เขาพูดกับลูกแล้วก็ที่มาพูดกับหนูแล้วก็คำพูดที่พูดทำให้มันรู้สึกแย่ หนูควรจะทำยังไงดีคะ
หนูยังคิดว่า หนูมีความหวังในการรอเขาอยู่หรือเปล่าคะ
ถามความรู้สึกหนูก็อยากให้ครอบครัวมันยังกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเพราะว่าหนูคุยกับลูกลูกบอกว่าไม่รู้สิแม่หนูรู้สึกว่าหนูเดินเข้ามาในห้อง หนูขาดความอบอุ่นยังไงไม่รู้เหมือนมันขาดอะไรไปหนูก็เลยไม่อยากกลับเข้าห้องเพราะว่าหลังเลิกเรียนแล้วลูกก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนหลังเลิกเรียนเพราะว่าหนูต้องมาทำงาน เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนหลังเรียนประมาณหนูเลิกงานทุ่ม 2 ทุ่มเขาถึงโทรให้หนูไปรับ หนูก็เลยถามว่า ทำไมหนูไม่อยากเข้าบ้านซึ่งปกติหนูเลิกเรียนแล้วหนูจะเข้าบ้าน หนูกลับมาบ้านเหมือนหนูขาดอะไรแม่หนูไม่มีความสุข
พี่กลับรู้สึกว่า ถ้าลูกไม่มีความสุขอะพี่จะต้องเป็นแม่ที่ พี่ว่าต่ายต้องเป็นแม่ที่บอกกับลูกว่าไม่เป็นไรนะลูกเราอยู่ด้วยกันสองคนให้มีความสุขให้ได้อะ
ค่ะ
อืม
คืออย่าเอาความสุขของบ้านไปผูกไว้กับพ่อซึ่งวันนี้ เขาเลือกที่จะไปกับผู้หญิงคนอื่นนะคะพี่เข้าใจนะว่าเราก็คงยังอยากให้เขากลับมา แล้วเราก็ผู้หญิงหลายๆคนจะรู้สึกว่าแบบการที่เขากลับมานั้นแปลว่ามันเป็นโชคลาภอันประเสริฐในการที่เราได้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมแต่คุณต่ายต้องเข้าใจกันว่าคำว่าเหมือนเดิมไม่มีจริง
อืม
ชีวิตมันไม่มีคำว่าเหมือนเดิมอีกแล้วนับตั้งแต่วันที่เขาทำตัวแบบนั้นและเลือกผู้หญิงคนนั้นและไป ต่อให้เขากลับมาต่ายก็ไม่เหมือนเดิมหรอกถูกไหมคะการที่เขาได้ทำสิ่งนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเขาอาจจะทำอีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วถ้าเกิดเขากลับมาแล้วยังมีผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มีเราด้วยเนี่ยก็ไม่มีความยังไงก็ไม่มีความสุขอยู่ดี
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ